ขณะจิตสงบสงบมันก็อยากหลับเหมือนกัน ชอบคน คือขณะจิตสงบมันสบายคนเรา ถ้าจิตไม่สงบมันไม่สบายคิดโน้นคิดนี้ มันไม่มีความสบายมันก็ไม่อยากหลับ พอจิตเริ่มสงบสงบหน่อยมันก็อยากหลับ เพื่อได้ความสุขเพิ่มเข้าอีก นี่ตะกี้นี่นั่งทำความสงบ มันรู้สึกมัน ก็อยากหลับเหมือนกัน เป็นเพียงเราไม่ให้มันหลับ เป็นอย่างเรานั่งฟังเทศ เวลาท่านเทศ ฟังไปเพลินๆแล้วจิต มันจ่ออยู่ใน คำเทศของท่าน เป็นอารมณ์อันเดียว แล้วจิตก็ได้สงบตัวเข้ามาสงบตัวเข้ามาตอนนั้นชักง่วงๆ เคลิ้มหลับไปก็มี บางคนก็ตำหนิตัวเอง นี่เวลา อยู่ลำพังคนเดียวนี่ พูดคุยกับเพื่อนฝูงไม่เห็นอยากหลับอยากนอนเวลามาฟังเทศน์มันทำไม มันถึงอยากหลับอยากนอนนั่งสับประงกงกงันมันมารมาจากไหนวะ มันจะมารอะไรมันไม่เคยรับความสุขความสบาย พอได้รับ กระแสของธรรมกล่อมให้มีความ สงบสบายมันก็อยากหลับนะมันจะมีมารมา ความจริงเจ้าของเป็นมารก่อกวนของทั้งวันทั้งคืนไม่รับความสะดวกสบายจนกระทั่งจิตหลับไม่ได้สงบไม่ได้ เราไม่ทราบว่าเป็นมาร พอเราฟังธรรม ในขณะที่ท่านแสดงจิต มีความสงบในขณะนั้นหรืออยากหลับ เราก็ว่ามันเป็นมารความจริงมันไม่ใช่มาร มันสบายก็จะหลับทุกคน นี่เราหมายถึงขั้นหนึ่ง ขั้นที่จะพอจิตให้สบายสบายแล้วอยากหลับ นี่หมายถึงขั้นการ อบรมเริ่มแรกในการอบรม ถ้าจิต มีหลักฐานแห่งความสงบ และมีงาน ทำในขณะที่ฟังเทศ ตามฐานะ หรือตามขั้นภูมิของจิต แล้วจะไม่ง่วง เป็นขั้นสมาธิก็จะเพลินไปตามสมาธิเลย ขั้นของปัญญาก็เพลินไปตามเวลาท่านแสดง ใจของเราจะ คล้อยไปตามคล้อยไปตาม ก็ทำให้เพลิดเพลินในอรรถธรรม เหมือนอย่างท่านช่วยบุกเบิกให้เราก็ก้าวตามหลังท่านไปเรื่อยๆหมายถึงขั้นวิปัสสนาได้แก่การไตร่ตรอง จิตก็เพลินไปตาม นั่นเขาว่ามีความโงกง่วง ที่กล่าวถึงความโงกง่วงนี้หมายถึง แบบแห่งการปฏิบัติ หรือจิตของเรากำลังไม่ได้อย่างลงสู่ความสงบ พอจิตเริ่มสงบจึงเป็นเหตุให้อยากหลับอยากนอนเพราะเป็นความสบาย การทดสอบ หรือการพิสูจน์ เรื่องศาสนา เฉพาะอย่างยิ่งคือพุทธศาสนามันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ควรจะทดสอบกับ ใจของตนเอง ท่านสอนอย่างไรแล้วให้นำวิธีของท่าน ไปปฏิบัติหรือน้อมวิธีที่ท่านสอนนั้นเข้ามาปฏิบัติ สำหรับใจเราเอง คือปฏิบัติต่อใจของเรา ใจของเราดำเนินไปตามแนวทางที่ท่านสั่งสอนไว้นั้น ผลจะปรากฏเป็นอย่างไรเราจะทราบเองเป็นลำดับลำดับ มีเป็นการ พิสูจน์ถึงเรื่องศาสนธรรม กับใจของเราเองว่าอันใดจะเป็นของจริง อะไรจะเป็นของปลอม เราจะทราบได้โดยลำดับลำดับ ส่วนมากก็เราจะมาทราบเราว่าเป็นของปลอมปลอมมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมปลอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราไม่ทราบขณะที่เราไม่ทราบนั้นเราเข้าใจว่าเราดี เราเข้าใจว่าเราฉลาด ฉลาดกว่าโอวาทฉลาดกว่าคำสอนฉลาดกว่าศาสนา ฉลาดกว่าพระพุทธเจ้าฉลาดกว่าศาสดาองค์ใดๆที่นำศาสนามาสอนพวกเรา นี่เป็นความสำคัญตนทั้งที่เวลานั้นกำลังโง่เต็มที่ของเรา เรากำลังโง่เต็มที่จึงทำให้สำคัญตนว่าฉลาดเต็มภูมิ เมื่อเราได้นำหลัก ศาสนา เข้ามาประพฤติปฏิบัติเป็นการทดสอบ ดูว่า อันใดจะจริงเพียงไรปลอมแค่ไหน นั่น เราจะทราบได้ด้วยวิธีการปฏิบัติตามหลัก ธรรมที่ท่านสอน หรือบางต้นเรายังไม่สามารถก็ เอาเพียงย่อๆก่อนหรือเอาวิธีสั้นๆง่ายๆดังที่ท่านสอนไว้ ว่าให้ภาวนานะ กำหนดอย่างไรที่เรียกว่าภาวนาตามหลัก ที่ศาสนาท่านสอนไว้ มีอุบายวิธีต่างๆกัน ตามแต่ความถนัดของผู้จะปฏิบัติ ให้รับความสงบเย็นใจอันเป็นผลขึ้นมาจากการปฏิบัติ เช่น กำหนด อานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้า ออก ให้มีความรู้สึกลม ที่สัมผัสเข้าออกอยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่พลั้งเผลอสติ ไม่ปล่อยจิตให้ส่งไปที่อื่น ทำความเข้าใจทำความรู้อยู่กับลมเท่านั้น นี่เป็นวิธีหนึ่ง ที่จะทราบเรื่องความจริงความปลอมของใจตนเอง เมื่อใจสงบเข้ามาก็จะเห็นความปลอมของตนด้วย จะเห็นความจริงของตนด้วยในขณะเดียวกัน เห็นโทษทั้งความฟุ้งซ่านของใจก่อควรตนเองให้รับความทุกข์ด้วย เห็นคุณทั้งความสงบเย็นใจอันเป็นสุขแก่ตนในขณะที่ใจสงบด้วย นี่เป็นอันว่าเห็นทั้งโทษทั้งคุณไปในขณะเดียวกัน สำหรับผู้ ตั้งใจปฏิบัติจริงๆจะเห็นอย่างนี้ นี่ เป็นเพียงวิธีหนึ่ง ในบรรดาวิธีทั้งหลายที่จะทดสอบดูเรื่องของจิต ให้เห็นผล ขึ้นมาโดยลำดับจากการปฏิบัติ เช่นท่านบอกว่าให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอ นี่ก็คือการระมัดระวังจิตให้รู้อยู่ในวง ให้มีขอบเขตเป็นที่รู้ ไม่ให้รู้แบบเตลิดเปิดเปิง ที่ไม่มีเขตมีแดนตามความรู้สึกทั้งหลายที่เป็นไปอยู่ทั่วโลก ความรู้ความเห็นชนิดนั้นไม่เป็นความรู้ความเห็นที่จะเข้าสู่ระดับ แห่งความสุขความสบายให้เห็นเหตุเห็นผลได้ ท่านจึงต้องมีวงจำกัด ในการปฏิบัติต่อจิตใจ โดยถือหลักธรรมคือหลักศาสนาเป็น เส้นทางเดินของจิต หรือเป็นเส้นทางเดินเพื่อจิตจะได้ดำเนินตามวิธีนั้นๆซึ่งหลักศาสนาสอนไว้ ถ้ากำหนด บริกรรมคำใดคำหนึ่ง ก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับคำบริกรรมนั้นๆถ้าจะเผลอคิดไปในแง่อื่นๆก็ให้ทำความเข้าใจหรือหาอุบายวิธี ฝึกตนเข้าไปให้มันทันกับความ พลั้งเผลอนั้นๆเช่นบริกรรมให้ถี่เข้าไปอย่างนี้ อุบายใดก็ตามวิธีใดก็ตามที่จะทำใจของเราให้ ได้รับผลคือความสงบเย็นใจให้ได้อุบายต่างๆขึ้นมาภายในใจนี้จัดว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง ในการฝึกฝนอบรมตนเอง ถ้าจิตได้สงบลงไปมากน้อย ความกังวลวุ่นวายการสถานที่ไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่ความรู้ อยู่อันเดียว เพียงเท่านี้ก็เป็นสุข นั่งนานหรือไม่นานไม่มีอะไรมารบกวน นั่งอยู่ในที่เช่นไรเรียกสถานที่ นั่งเป็นเวลานานเท่าไหร่นี่เรียกว่าการเวลา ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับจิตที่ไม่ยุ่งออกไปเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ มีธรรมเป็นอารมณ์ของใจ มีความสงบอยู่โดยลำพังรู้ตัวอยู่โดยจะ อยู่เฉพาะหน้า นี้เรียกว่า ความรู้ในหลักของการภาวนา หรือความรู้ในการรักษาจิต มีขอบเขต เป็นที่รู้ที่เห็น มีวิธี ดำเนินเบื้องต้น จะปฏิบัติไปนานเพียงไรก็ตาม วิธีที่เราเคยดำเนินวิธีที่เคยปฏิบัติมา ไม่ควรลดละปล่อยวาง ควรยึดหลักนั้นไว้ เช่น เราเคยกำหนดอานาปานสติ เราก็ ยึดลมนั้นเป็นหลัก ขณะเริ่มต้น แต่ความชำนาญของจิตที่เคยทำไปอยู่โดยสม่ำเสมอและลงอยู่บ่อยสงบบ่อยๆนั้น จะมีความรวดเร็วต่างกันอยู่มากเพียงกำหนดลมนั้นชั่วขณะเดียวก็ผ่านไปผ่านไป ละเอียดหายเงียบไปเลย ไม่ทราบว่าลมไปไหน นี่หมายถึงความคล่องแคล่วของจิต เหมือนอย่างเราเขียนหนังสือ ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็เช่นท่านนี่ ตัวทอสระอา นอไม่เอก ผู้ฝึกหัดเขียนจะต้อง ระลึกถึงตัวหนึ่งแล้วระลึกถึงตัวหนึ่งจนกว่าจะระลึกถึงทุกตัวแล้ว เขียนลงไปครบแล้วอ่าน ถ้าผู้ชำนาญแล้ว เพียงว่าท่านคำเดียวเท่านั้น มันพร้อมไปหมดทั้งสระพยัญชนะ ความชำนาญของจิต จะเป็นสมาธิก็ตามจะเป็นปัญญาก็ตามก็มีลักษณะนั้น ดังที่ท่านว่าฌานฌานสี่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นี่เรียกว่ารูปฌาน อากาสายัญจะยัญจายนะวิญญาณัญจายนะอาจินจัญญายนะเนสัญญานาสัญญายนะ นี่ท่านเรียกว่าอรูปฌาน รวมแล้วเรียกสมาบัติ8สัญญาเวทยิตนิโรธดับสัญญาเวทนา และเวทนานั่นอันหนึ่ง ท่านเรียกว่าสมาบัติ สมาบัตินี้เป็น ธรรมปลีกย่อยหรือเกี่ยวข้องกับนิสัยวาสนาของผู้จะควรเป็นไปก็เป็นไปเอง ไม่ใช่เป็นธรรมจำเป็นสำหรับในมรรคในผลที่จะถอดถอนกิเลสถึง ขั้นภูมิแห่งความบริสุทธิ์ของใจเช่นพระอรหันต์ แต่จะอย่างไรก็ตามถ้าผู้ชำนาญในฌานก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกับ ผู้ชำนาญในการเขียนหนังสือ เพียงว่าปฐมฌานทุติยฌานนั้นเข้ากำหนดทีเดียววิ่งถึงกันหมด เพราะความรวดเร็ว อาการของจิตเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับลำดับ ไม่ใช่จะก้าวขึ้นไปเหมือนอย่างเราก้าวขึ้นบันไดจากขั้นนี้ก้าวขึ้นขั้นนั้น ก้าวจากขั้นนั้นถึงขั้นนั้นถึงจะชำนาญเท่าไหร่ก็ต้องก้าวไปอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ความชำนาญของจิตนี้เปลี่ยนอาการเพียงขณะเดียวเท่านั้น ก็ถึงไหนรวดเร็วที่สุด ไม่มีอันใดที่จะมีความรวดเร็วยิ่งกว่าใจ ใจนี้รวดเร็วที่สุด ยิ่งมีความชำนาญในหน้าที่ของตนด้วยแล้วก็ยิ่ง รวดเร็ว เรื่องสมาธิก็เหมือนกัน นั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ เราไม่จำเป็นต้องหาคำบริกรรมใดมากำหนดมาเป็นเครื่องบังคับผูกมัดจิตใจให้เข้าสู่ความสงบ เมื่อใจได้มีความสงบด้วยความชำนิชำนาญของตนอยู่แล้ว เพียงกำหนดเท่านั้นก็สงบลงไปเลยทีเดียว ชั่วขณะ ครึ่งวินาทีเท่านั้นก็ไปอย่างราบไม่มีอะไรเหลือแล้ว ถึงฐานของสมาธิแล้วนี่หมายถึงผู้มีความชำนาญในสมาธิ เพียงกำหนดขณะเดียวเท่านั้น ทะลุไปเลย เหมือนกับเราเขียนหนังสือว่าท่านเนี่ย มาพร้อมกันหมดอ่านได้ความทีเดียว พูดถึงสมาธิ เป็นขั้นขั้น เมื่อมีความชำนาญและเป็นอย่างนั้น แต่กรุณาอย่าไปยึดว่าชำนาญหรือไม่ชำนาญ มันเป็น ความคาดหมายที่ออกไปจากตัว ซึ่งเรียกว่าออกไปจากความจริงจะไม่ปรากฏผลเท่าที่ควร จะชำนาญหรือไม่ชำนาญก็ตาม ให้เราฝึกอยู่ในความ ที่เคยฝึกอยู่ในหน้าที่ที่เคยทำนี่เป็นหลักสำคัญ เหมือนอย่างเราเขียนหนังสือเนี่ยเขียนอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ ไม่ต้องไปคาดตัวนั้นคาดตัวนี้ ต่อไปโน่ชำนาญเอง วิธีการฝึกใจก็เป็นเช่นนั้น มันชำนาญขึ้นในตัวของเราเอง ปัญญาคือความแยกคายของจิตความคิดความปรุงความไตร่ตรองในเหตุผล แง่อรรถแง่ธรรมต่างๆท่านเรียกว่าปัญญา การสอดส่อง การไตร่ตรอง เรียกปัญญา เช่นพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ความแปรสภาพ ทั้งภายนอกภายในเป็นไปอยู่ทั้งวันทั้งคืน เป็นไปอยู่ทุกแห่งทุกหนถ้าผู้มีสติปัญญากำหนดไปที่ไหนจะเห็น ธรรมเหล่านั้นจะเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหินลับปัญญา อยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่ากลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอน จะเห็นสภาพทั้งหลายเหล่านั้นแสดงอาการให้เรา ทราบทางปัญญาอยู่ทุกระยะระยะ เหมือนกับว่าเป็นหินลับของปัญญาอยู่ตลอดเวลา ธรรมจึงมีอยู่ทั่วไป ไม่ใช่จะมีอยู่เฉพาะตัวของเรา ไม่ใช่จะมีอยู่เฉพาะเวลานั่งภาวนา เฉพาะเวลาเดินจงกรมมีอยู่ทุกเวลาถ้าจะทำให้มี และมีอยู่ทุกอิริยาบถ เรื่องความชำนิชำนาญ ของสมาธิของสติของปัญญา ก็เป็นในทำนองเดียวกันดังที่กล่าวมาแล้ว แต่จะไม่อธิบายมาก เพราะจะฟั่นเฟือมากไป เรื่องปัญญานี้กว้างขวางมากพิสดารมากทีเดียว ให้เหมาะจริงๆก็ ควรจะอธิบายให้ฟังเฉพาะ ผู้ที่มีความจำเป็น ในปัญญาขั้นนั้นๆนั่นเป็นที่เหมาะที่สุด นอกจากนั้นก็อธิบายพอเป็นบาทเป็นทาง คือเป็นแนวทางให้ผู้ที่เริ่มฝึกหัดได้พินิจพิจารณา ดังที่อธิบายผ่านมาแล้วนี้เท่านั้น จิตของเราเป็นสิ่งที่ฝึกหัดได้ อาการของจิตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยลำดับ เปลี่ยนแปลงจากความหยาบเข้าสู่ความละเอียดได้ และเปลี่ยนแปลงจากความละเอียดลงสู่ความหยาบก็ได้ตามแต่เรา ผู้เป็นเจ้าของจะ พาดำเนินไปในทางใดแง่ใด เช่นเรามาอบรมศีลธรรมฝึกหัดสมาธิภาวนาเวลานี้ เป็นการฝึกหัดอบรมจิตใจให้ของเราให้ขึ้นสู่ระดับอันสูง ถ้าพูดถึงกระแสของจิตก็คิดในเหตุในผลในแง่ดีแง่ ร้ายทั้งหลายอันเป็นทางที่เราจะพึงบำเพ็ญให้มีขึ้นและเป็นสิ่งที่เราจะ ถอดถอนออกจากตัวของเรา คือมีทั้งส่วนที่ควรละ ที่เห็นว่าไม่ดี มีทั้งส่วนที่ควรบำเพ็ญที่เห็นว่าดีแล้วให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรียกว่า เป็นการบำเพ็ญหรือ อบรมจิต ให้มีระดับความรู้ความเห็น มีเหตุมีผลสูงขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ ถ้าจิตเสื่อมก็เปลี่ยนความรู้ความเห็นลงไปเรื่อยๆ ถ้าจิตถึงความบริสุทธิ์ หมดจดเต็มที่แล้ว ความเสื่อมก็ไม่ปรากฏ ความเจริญก็ไม่มี เพราะอาการ ที่ให้เกิดความเสื่อมและความเจริญนั้น ได้หมดสิ้นไปจากใจแล้ว เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ หรือว่าธรรมทั้งแท่งก็ถูกใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจ ใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันก็ถูก แล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลง ท่านเรียกว่าวุจิตังพรหมจริยังกัตตังกรณียังณปรังอิตตายาติปชานาติ เป็นผู้เส้น สิ้นสุด ในการประพฤติพรตพรหมจรรย์เพื่อทำขั้นสูง เสร็จกิจในการละ กิเลสทุกประเภท และในการบำเพ็ญธรรม ภายในใจให้สูงขึ้นไปเป็นลำดับ หมดทั้งการละการบำเพ็ญทั้งสองประเภทนี้แล้ว คือจะละอะไรอีกก็ไม่มีอันละเพราะละหมดแล้วจะทำอะไรให้เจริญขึ้นไปอีกกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะได้เจริญจนสุดขีดแล้วกตังกรณียังคือจิตที่ควรทำได้แก่การละและการบำเพ็ญนี้ได้ทำให้สมบูรณ์เต็มที่แล้ว จิตประเภทนี้ไม่มีการไม่มีสถานที่ ไม่มีอดีตอนาคต มาบัดนี้เป็นอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นอย่างไรอีกอย่างนี้ไม่มี ชาตินี้เป็นอย่างนี้ชาติหน้าจะเป็นอย่างนั้นไม่มี เพราะอดีตอนาคต รวมเข้าสู่ความเป็นปัจจุบันอันเดียว มาบริสุทธิ์อยู่กับ ใจอันเดียวนี้แล้ว อดีตอนาคตซึ่งเกี่ยวข้องไปกับใจที่จะพึงสำคัญมั่นหมายนั้นจึงไม่มีความหมายอันใดทั้งสิ้นเพราะใจปราศจากความหมายสิ่งนั้นๆแล้ว นี่ที่กล่าวมาทั้งนี้ กล่าวด้วยหลักปฏิบัติ อันเป็นผลของการปฏิบัติธรรม มีหลักพุทธศาสนาเป็นทางเดินอันถูกต้อง ตายตัว เป็นที่แน่ใจได้สำหรับชาวพุทธเรา ไม่มีทางสงสัยว่า ธรรมของพระพุทธเจ้านี้มีแง่ใดบ้าง ที่จะทำโลกให้ล่มจม จะทำเราให้ผิดหวัง ให้เชื่อถือไม่ได้ มีตรงไหนบ้างในบรรดาธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์นี้ ไม่มีเลย จึงหมดปัญหา มีแต่ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ที่ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสวากขาตธรรม ที่ตรัสไว้ชอบแล้วให้เป็นนิยานิกธรรม คือนำตนผู้ปฏิบัติถูกต้องแม่นยำนี้ ให้พ้นจากอุปสรรคความกีดขวางภายในจิตใจไปโดยลำดับ จนทะลุปูโปร่งถึงวิมุตติหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง ไม่มีสิ่งใดเหลือหลออยู่ภายในใจ อันเป็นผลสุดยอดจากการปฏิบัติธรรม ใจกับศาสนาก็เป็นอันเดียวกันได้ศาสนากับใจก็หาทางต้องติดกันไม่ลง ใจก็จริงศาสนาก็แท้ต่างอันต่างแท้ต่างอันต่างจริง นี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต จึงหมายถึงธรรมดวงนี้ ตถาคตไม่ใช่รูปร่างอันนี้รูปร่างนั้นเป็นตถาคตประเภทหนึ่ง เช่นเรือนร่างของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีเหมือนกับพวกเราทั้งหลาย คือร่างกายเนี่ยเป็นเรือนร่างของพุทธะอันวิเศษ ได้เห็นพระพุทธเจ้าได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจก็เชื่อเราได้เห็นตถาคต ทางตา ก็จัดว่าเห็นตถาคตประเภทหนึ่ง หรือในทางหนึ่ง พูดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ก็ชื่อว่าถึงธรรมถึงพระพุทธเจ้า อีกแง่หนึ่ง ผู้สำเร็จโสดาสกิทานาคา เป็นขั้นขั้นขึ้นไปก็ชื่อว่า ได้เห็นตถาคต ในธรรมทั้งหลายเป็นขั้นขั้น ผู้ได้ถึงวิมุตติหลุดพ้น โดยสิ้นเชิง คือ บรรลุถึงขั้นพระอรหันต์ พระอรหันต์ ชื่อว่าเป็นผู้ถึงพระตถาคต โดยสมบูรณ์ ตถาคตแท้คือ ความบริสุทธิ์ แห่งธรรมความบริสุทธิ์แห่งใจ ธรรมกับใจเป็นอันเดียวกัน หาทางแยกทางแยกกันไม่ได้ ใจอยู่ที่ใดธรรมอยู่ที่นั้น ธรรมอยู่ที่ใดตถาคตอยู่ที่นั้น จึงเรียกว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เห็นอย่างนี้ เห็นทางภาคปฏิบัติเห็นอย่างนี้ เราจึงไม่สงสัยว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปแล้วได้ 2,500 ปี หรือ517 ปี หรือจะ500กี่ปีไปอีกก็ตาม เราไม่สงสัยอันนั้น ท่านแสดงไว้ตามกาลตามสถานที่ เพื่อเป็น ผู้หมายป้ายทางหรือให้ทราบการสถานที่ของท่านเป็นประเภทอันหนึ่ง สำหรับพุทธศาสนิกชนผู้เคารพเลื่อมใสท่าน จะได้กราบไหว้สักการะบูชาตามกาลสถานที่วันเวลา ส่วนตถาคตแท้นั้น คือความบริสุทธิ์แห่งใจล้วนๆหรือพูดถึง พระพุทธเจ้าด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ภายในจิตใจอยู่สถานที่ใดก็ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในสถานที่นั้น นี่เป็นธรรมที่สนิทแนบอยู่กับตัวของเราทุกๆท่าน กรุณาประพฤติปฏิบัติหลักธรรมเหล่านี้ให้เจริญขึ้นภายในใจชื่อว่าเราไม่ได้ปราศจากศาสดา อยู่ในสถานที่ใดก็เท่ากับได้เฝ้าศาสดา พระธรรมพระสงฆ์อยู่ในสถานที่นั้นจนกระทั่งได้ เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นภายในจิตใจก็ทราบชัดว่าศาสดาคือพระองค์ใดแน่ โดยไม่ต้องสงสัย ขอยุติเพียงเท่านี้ ต่อไปให้ท่านปัญญาอธิบาย วันนี้น่ากลัวจะจำไม่ได้ อธิบายจะเตลิดเปิดเปิงแล้วก็มาก นะ คนไหนที่เข้าใจก็อธิบายให้ฟัง